มันเอาเศษส่วนมาปนกับทศนิยมอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ปัญหา เราก็คิดตามที่มันบอกมานั่นแหละ เอ่อ ปกติเวลาทำพวกข้อสอบที่เป็นโจทย์ปัญหา ครูน้ำจะชอบให้เด็กคิดออกมาเป็นภาพค่ะ มองว่าเขาพูดถึงกระสอบสองใบใช่ไหม กระสอบสองใบนี้มีน้ำหนักเท่ากัน เพราะฉะนั้นถามว่ายังไง ปกติก็วาดรูปค่ะ วาดรูปฆ่าเวลา จะได้ช่วยดึงความคิดเราออกมาด้วย มีกระสอบอยู่สองใบ วาดให้เท่ากันนะ เออ เดี๋ยวงงว่า เอ้ย น้ำหนักมันเท่ากันหรือเปล่า กระสอบสองใบ ไม่ต้องไป advance วาดเป็นลูกกระสอบนะ บางคนว่างมาก วาดลูกกระสอบเลย ไม่ต้อง กระสอบสองใบเนี้ย เขาบอกว่ามีน้ำหนักเท่ากัน เมื่อแบ่งข้าวสารทั้งหมดในกระสอบแรก กระสอบแรกก็คืออันนี้เนาะ อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง อันนี้เป็นใบที่สอง มีคนตอบแล้วอะเรายังไม่เฉลยเนาะ เราขอคิดก่อน เมื่อแบ่งข้าวสารทั้งหมดในกระสอบแรกใส่ถุง อ่ะ เขาบอกว่าเขาจะแบ่งมันใส่ถุงค่ะ วาดรูปไปเรื่อย มัน การวาดรูปมันช่วยได้จริงๆนะ แบ่งใส่ถุงถุงละ สี่จุดห้า กิโล เขาบอกว่าเขาจะแบ่งแบบนี้ได้ ยี่สิบ ถุงพอดีค่ะ ได้ ยี่สิบ ถุงพอดี เด็กๆคูณเลขทศนิยมเป็นใช่ไหม เวลาเราคูณเราไม่มองจุด เราเอา สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ก็คือจะได้ เก้าร้อย แต่ว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือนับกลับมาให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันคือ เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เราแบ่งน้ำหนักข้าวออกมาจากถุงใบนี้คือ เก้าสิบ กิโลกรัม นั่นหมายความว่ายังไงคะ อีกใบหนึ่งมันก็ต้อง เก้าสิบ ด้วยอ่ะ อ่า อีกใบหนึ่งมันก็ต้อง เก้าสิบ ด้วย แล้วเขาทำยังไงเอ่ย เขาบอกว่าถ้าแบ่งข้าวสารทั้งหมดในกระสอบที่สอง กระสอบที่สองคือกระสอบนี้นะ เขาจะแบ่งยังไงเอ่ย เขาบอกว่าเขาจะแบ่งใส่ถุงถุงละสอง เศษหนึ่งส่วนสองกิโล การแบ่งของออกเป็นชิ้นเล็กๆคือการหาร เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าหารแล้วได้กี่ถุงเราจับ เก้าสิบ หารสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ทำเหมือนเดิม เราทำให้เป็น เอ่อ เศษเกินก่อน สอง สอง สี่ ใช่ไหม บวกหนึ่งเป็นห้า หารด้วยเศษส่วนทำไงอ่ะ เป็นหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน อ่ะฮะ อ่ะ เราไปไวเลย ข้อนี้มันง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มีคนตอบมาแวบๆว่าได้เท่าไหร่นะคะ สามสิบหก ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากเลย ข้อนี้ตอบ สามสิบหก ถุงค่ะ สามสิบหก ถุง เรียบร้อย